สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ใบเตยมาทำคลิปแรนดอมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดี ลองหยุดฟังก่อนนะคะ อาจจะเป็นข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะกับหัวข้อข้อความจากจักรวาลถึงคุณตอนนี้นะคะ มีข้อความพิเศษอะไรจากจักรวาลที่อยากจะสื่อสารกับคุณบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เป็นหัวข้อคลิปสั้นๆนะคะ ที่อยากจะไกด์คุณนะ คลิปนี้จะดึงดูดคนที่พิเศษนะคะ คนที่ควรจะฟังข้อความนี้นะ โอเคนะ เป็นไพ่สำรับที่แบบเก่ามากนะคะ หน้าไพ่หลังไพ่ก็จะแบบว่า เอ่อ ไปไกลนิดนึงอะนะคะ โอ้ ออกมาสองใบเลยค่ะมาทั้ง The Strength มาทั้ง Emperor เลยนะคะ ข้อความพิเศษจากจากจากจักรวาล <laughs> ไม่ใช่จากจักรยานนะ จากจักรวาลถึงคุณคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นความพิเศษที่คุณจะได้รับนะ เป็นความพิเศษที่คุณจะได้รับ ทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความมั่นใจนะคะ หลายๆเรื่องนะ ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ บอกเลยว่าเป็นข่าวดีแน่นอนนะคะ สำหรับตัวใครนะคะ ที่แบบว่าวางแผนที่จะไปสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์อย่างมากนะคะ ที่คุณจะได้นำแผนงานนะคะ ออกไปปฏิบัติจริงๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามในเรื่องของการดำเนินงานนะ เจ้านายชื่นชมให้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 คำชื่นชมนะคะ แล้วก็ให้เครดิตคุณมากๆนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะได้รับความกดดันบ้าง แต่คุณเองนะคะ ถ้าสามารถเรียนรู้หรือฟังหรือสังเกตสิ่งต่างๆเนี่ยคุณเองจะปรับตัวได้ค่อนข้างรวดเร็ว ที่สำคัญจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นเงินให้มันมากขึ้น แต่คุณจะได้สร้างโอกาสทางการเงินผ่านความตั้งใจผ่านความมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะตื่นตัวอยู่เสมอกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ดี หรือว่าพรแสวงพรสวรรค์ของคุณก็ดีที่นำพาเม็ดเงินนะคะ เข้ามาในกระเป๋าคุณต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องกลับมาดูแลพวกกล้ามเนื้อนะคะ บางอย่างที่มันตึงเครียดเกินไปเนี่ยต้องกลับมาดูนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบในตัวคุณนะคะ ลองเข้าไปอยู่ในที่ที่มันเงียบๆเนาะ ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับเสียงนกเสียงเพลงนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่เป็นไพ่ The Strength นะคะ ก็คือไพ่ที่ทรงพลังมากๆค่ะ ทรงพลังทั้งทั้งสองใบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเข้ามาฟังในคลิปแรนดอมคลิปนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ คุณไปเจอกับใครเนี่ยเขาก็มั่นใจในตัวคุณ คุณมี power คุณมีพลัง คุณมีอำนาจนะคะ อยู่ในจุดที่คุณสามารถเรียกเงินเพิ่มได้นะคะ เป็นเงินเดือนหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสองใบเลยนะ ที่พูดถึงการเลื่อนระดับนะคะ หรือเรื่องของการเงินนะคะ อะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณสมควรได้รับ คุณได้รับแน่นอนนะคะ เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ จะดำเนินรอยตามแผนงานของคุณนะที่สำคัญนะคะ ความทรหดอดทนของคุณที่คุณมีเนี่ยจะส่งผลให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จนะ ส่วนการเงินนะคะหนี้สินต่างๆ จะได้รับการเคลียร์ได้รับเงินที่รอคอยนะคะ ขอให้คุณอดทนแล้วก็มั่นใจไว้ว่า คนที่คุณให้ยืมเงินไปจะเอาเงินมาคืนคุณแน่นอนในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พิมพ์แปดแปดแปดนะคะ แล้วขอบคุณนะเงินที่เขายืมไปเขาจะเอามาคืนคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณเดินหน้าตามแผนการเงินที่คุณวางไว้ค่ะ มีบางท่านที่จะได้ซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยแนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยค่ะ ส่วนเรื่องจิตวิญญาณนะคะ คุณจะพบจุดสมดุลระหว่างจิตวิญญาณกับวัตถุ เพราะฉะนั้นมันเป็นการผสมผสานสภาวะจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกเข้าด้วยกัน ให้ฟังเสียงจากสัญชาตญาณภายในของคุณที่กำลังเรียกร้องสิ่งต่างๆอยู่นะ แล้วคุณจะโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ ไพ่สองเหรียญขึ้นมาเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเราเคยมีประเด็นเรื่องแบบหมุนเงินไม่ทันเงินขาดมือนะคะ การเงินไม่คล่องตัวเนี่ยนะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นอย่างที่บอกไปนะ อาจจะมีคนเอาเงินมาคืนคุณด้วยนะคะ ที่สำคัญประเด็นคืออยู่ตรงนี้ เออนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเงินที่เราตามเราทวงนะคะ มีเกณฑ์จะได้คืนเนาะ หรือใครที่ไปยื่นกู้นะคะ ไปขอสินเชื่อก็มีเกณฑ์ที่จะได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เงินส่วนใหญ่คุณอาจจะล่าช้าก็จริงค่ะ มีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ย มันก็มีพอให้คุณได้ใช้จ่ายกับรายรายรับรายจ่ายคือมันสมดุลกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็วางแผนเรื่องการเงินดีๆค่ะ จะได้ไม่เครียดนะคะ ต่อมานะคะ เห็นไหมคะ ไพ่เงินขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สัญลักษณ์ของการเงินการทองที่มันจะเริ่มคลี่คลาย มันจะเริ่มดีขึ้นเนาะ หลังจากที่เราจะต้องหมุนเงิน หลังจากที่เราจะต้องแบบว่า ค่อนข้างระมัดระวังหรือใช้จ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ หรือว่ามีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาทำให้คุณเองเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะนะคะ ทีนี้นะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราเองจะต้อง สืบเสาะแสวงหานะคะ โอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะอยู่ในจุดที่สามารถคาดการณ์เกี่ยวกับการเงินได้อย่างแม่นยำนะคะ หรือคุณจะจัดการบินต่างๆ อย่างไรเนี่ยคือคุณควบควบคุมได้จัดการได้นะคะ จะติดต่อธุรกิจกับใครก็มีช่องทางที่ดี ซึ่งจะเป็นช่องทางที่เสริมรายได้ให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีประเด็นการเงินเข้ามาเยอะนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำนิดนึงนะ เจ้าเดวิลขึ้นมานะคะ บางเรื่องนะคะที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางของใช้บางอย่างเนี่ยถ้าไม่จำเป็นต้องงดเลยนะ ของที่มันเป็นของล่อหลอกล่อลวงเรานะคะ ที่ทำให้เราต้องใช้จ่ายเงินเยอะๆทีละมากๆเนี่ยเราต้องระมัดระวัง การลงทุนในบางอย่างนะคะ ที่มีคนชวนคุณชักจูงคุณบอกว่า ธุรกิจนี้ดีนะ เอาไปลงทุนเลยกำไรมหาศาลได้เงินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยระวังให้ดีนะคะ เขาจะตีหลังแตกต้องดูดีๆนะ การที่เราจะไปลงทุนอะไรเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีซะก่อนนะคะ หลีกเลี่ยงการทำธุรกิจกับคนรักในช่วงนี้นะคะ คือต่างคนต่างทำจะดีกว่า ไม่งั้นทะเลาะกันแน่ๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราอาจจะถูกเอาเปรียบได้นะคะ ในเรื่องของในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการการเงินการทองและที่สำคัญเนี่ยจัดการพลังงานด้านลบทิ้งไปแล้วทดแทนด้วยความคิดในเชิงบวก จะทำให้สิ่งต่างๆมันออกมาดีมากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้ดูต่อนิดนึงนะ โอเคนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในในหลายๆเรื่องนะคะ ในหลายๆเรื่องคืออะไรคะ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นนะ การเริ่มต้นในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าชีวิตคุณนะคะ ที่เริ่มกลับมาใส่ใจความต้องการจริงๆนะคะ ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ บางอย่างบางเรื่องที่คุณหลงลืมละเลยไปนะคะ จะมีการค้นพบค้นเจอ หรือตัวคุณเองนะคะ บางท่านเนี่ยจะได้เจอรักแรกพบนะ เกิดขึ้นแบบกระทันหันทันทีทันใดแบบรวดเร็วแบบชนิดที่แบบว่าเขาดึงดูดเราเราดึงดูดเขาอย่างรุนแรงนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นการที่มั่นหมายแต่งงานเนาะ ได้สร้างพันธสัญญาต่อกันนะคะ หรือความสัมพันธ์มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานคุณจะได้งานใหม่ที่เหมาะสมกับตัวของของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจไปนะคะ บางอย่างที่มันยืดเยื้อน่าเบื่อนะคะ เดี๋ยวคุณก็จัดการกับวิธีการที่มันเป็นปัญหาความยืดเยื้อน่าเบื่อได้นะคะ คุณจะได้รับคำยอมรับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้าจากเจ้านาย หรือช่วงนี้คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ สร้างสรรค์ผลงานหรือคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆด้วยก็ได้ ส่วนการเงินเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างที่บอกแหละบางท่านได้บ้านได้รถได้อสังหาได้ที่ได้ทางนะคะ หรืออาจจะมีการรีไฟแนนซ์บ้านหลังเดิมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสการเงินมาถึงคุณในไม่ช้าแน่นอนเนาะทีนี้นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยยอมแพ้ยอมรับและยินยอมเปิดโอกาสให้สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณ บางเรื่องนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวก็ต้องยอมรับมันนะคะ ยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่มันจะทำให้คุณเติบโต เพราะฉะนั้นคุณกำลังเดินทางไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น สมาธิจะเปิดหัวใจของคุณให้ปลื้มปิติในความรักอันแสนประเสริฐนะคะ อย่าขัดแย้งกับหัวใจและเหตุผล ขอให้คุณเลือกทำตามสิ่งที่หัวใจของคุณร่ำร้องเรียกร้องหานะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะไกด์คุณเป็นข้อความจากจักรวาลที่อยากจะสื่อสารกับคุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ปัญหาอุปสรรคมีไหมมีบ้างประปรายเป็นธรรมชาติของชีวิตพอให้ชีวิตของเรามีสีสันพอให้ชีวิตของเรานั้นกลมกล่อมซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติที่เจอกับปัญหาแล้วเราจะต้องแก้ไขมันและในทุกๆวันที่เราเจอกับสภาวะต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างเข้มแข็งอย่างสวยงามใบเตยเชื่อว่าหลายๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้นะคะค่อนข้างที่จะมี power มีอำนาจในตัวเองมีบางท่านที่อยู่ในราศีสิงห์ราศีเมษราศีมังกรด้วยนะคะธาตุน้ำธาตุดินก็ขึ้นมานะอยากจะบอกว่าคุณโคตรเจ๋งโคตรเก่งเลยนะถ้าคุณมาฟังคลิปนี้มาเจอคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเองด้วยนะคะ นะ ความสม่ำเสมอความตั้งใจความเพียรนะคะจะนำพาความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนเพราะเพราะพี่อัศวินถือเหรียญเนี่ยเขาเป็นอะไรที่แบบเขาไปเรื่อยๆไปช้าๆแต่มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นเช่นเช่นตัวคุณนะคะชีวิตของคุณมีการวางแผนมีลำดับขั้นมีการที่คุณอาจจะคาดการณ์หรือพยากรณ์สิ่งต่างๆไว้ล่วงหน้าแล้วว่าคุณจะทำอะไรคุณจะมีอะไรคุณจะเป็นอะไรคุณจะสร้างสรรค์อะไรคุณจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงซึ่งสิ่งที่คุณวางแผนซึ่งสิ่งที่คุณคาดการณ์คาดคะเนไว้เนี่ย ใบเตยว่าคุณจัดการได้ดีนะคะและที่สำคัญเนี่ยอำนาจ อยู่ในตัวคุณคุณมีอยู่แล้วคุณสามารถออกแบบชีวิตของคุณเองได้คุณสามารถลิขิตชีวิตของคุณเองได้คุณไม่ใช่คนที่รอคอยแค่โชควาสนาอย่างเดียวนะคะไม่ได้รอคอยจากการที่จะไปขอพรอย่างเดียวไปการอธิษฐานอย่างเดียวแต่คุณลงมือทำด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเกื้อกูลให้คุณเองประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่คุณทำอย่างตั้งใจสิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้คุณเติบโตเข้มแข็งสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นข้อความดีๆจากจักรวาลที่เขามา confirm ว่าอ๋อสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันอยู่ในเส้นทางอยู่นะคุณสามารถไปต่อได้นะคะแล้วความสำเร็จอยู่ตรงหน้าคุณแน่นอนก็อวยพรนะคะขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะขอให้คุณสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการแล้วก็ขอให้ลิขิตชีวิตของตัวคุณเองนะคะเรามีฟรีวิวเราเลือกทางเดินชีวิตของเราได้มีผู้คนมากมายนะคะที่ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีผู้คนมากมายที่ล้มเหลวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณนะคะไพ่ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแล้ววันนี้ใบเตยมีหน้าที่แค่สื่อสารข้อความบางอย่างให้คุณฟังเท่านั้นคนที่จะ ประสบความสำเร็จได้คนที่จะลงมือทำได้ก็คือตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ